สวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter นะคะ วันนี้เราก็มาทานอาหาร ให้ เป็น ยากันอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้วันที่ สิบหกแล้ว วันนี้วันจันทร์นะคะ เราก็จะมาดูว่า พี่ชอบนั่งนั่งทานข้าวตรงเนี้ยนะ แต่ว่าเอ่อ ไอ อินเทอร์เน็ตมันไม่ค่อยมานะคะ พี่ก็ต้องเปิดหน้าต่างตรงนู้น โอเคค่ะ เห็นมาแล้ว เห็นมาแล้วใช้ได้ แต่ว่า โอเคค่ะ <laughs> ก็ยังชั่วหน่อยนะคะก็ชอบกินตรงเนี้ยไม่ชอบไปกินตรงห้องห้องห้องทีวีอะค่ะ นะคะ ก็ วันนี้จะมีวิธีการลดน้ำหนักนะคะ พี่มีความรู้สึกว่า ไอ้ที่กินมาน่ะ มันยังไม่ค่อย มันยังลดไม่พอนะ มันต้องลดต่อ วันนี้นะคะ เราก็มี ผัดผัก นี่ผัดถั่ว ผัดกะหล่ำปีนะคะ ใส่ <coughs> ใส่แครอท เมื่อเช้านี้ มันมีขั้นตอนอย่างนี้นะคะ ขั้นตอนมีสามขั้นตอน คือเราต้องทาน ถั่วสักหนึ่งกำมือก่อนนะคะ เรียกน้ำย่อยออกมา แค่กินแค่กำมือเดียวนะคะ อย่าอย่ากินมากกว่านั้น เพราะกินอะไรกินมากมันก็จะอ้วนนะคะ นี้เราจะกินเพื่อให้รู้สึกอิ่มและ ลดน้ำหนักได้จริง ๆนะคะ เมื่อเรากินไปฝ่ามือหนึ่งแล้ว เราก็ให้น้ำย่อยมันออกมาเนี่ยนะคะ แล้วเราก็ไปกินพวกผัดผัก นะคะผัดผักสีต่างๆ วันนี้พี่มีไข่ดาว ไข่ดาวนี่เราจะกิน หลังจากผักนะคะ แล้วก็มี ซาลซ่าค่ะ สดๆนะคะ เป็น อืม มะเขือเทศ ใส่พริก Scotch bonnet นะ hot เผ็ด เรียกน้ำย่อยดีจังอะ แล้วไอ้ผักที่เรากินนั่นนะคะ เนี่ย เดี๋ยวเราจะค่อยๆกินนะ ผักสีเขียวที่เรากินเนี่ย มันจะไป เรียก น้ำย่อยนะคะมันจะไปเรียกน้ำมือน้ำย่อยมาเคลือบ วันนี้ข้าวเหนียว เดี๋ยวนะคะ วันนี้มีข้าวเหนียว ผสม กินสุดท้ายเลยค่ะ จริงๆแล้วพี่จุ๋มอะ เป็นคนชอบกินข้าวก่อนอะอันอย่างอื่นแล้วมันก็เลยน้ำตาลก็ขึ้นไง นะคะ แต่เราต้องกินอย่างนี้ค่ะ กินถั่วพิสตาชิโอวันนี้พี่กินพิสตาชิโอแทน ถั่วอัลมอนด์นะคะ นะคะถั่วพิสตาชิโอคำกำมือกินแล้ว เราก็กิน มะละกอไปสองสามชิ้น นี่ มันก็แปลกนะ ท้องไส้พี่นะมันชอบมะละกอ จริงๆค่ะ ท้องไส้พี่เนี่ยชอบมะละกอแบบ ไปห้องน้ำโดยที่นั่งสบายๆไม่ต้องออกแรงเลยนะคะ แต่ถ้ากินผักอย่างอื่นเนี่ยยังต้องออกแรงเล็กน้อย เนี่ยนะคะเราทานผักนี่ใช่ไหมคะ พอดูพอเนพอเยื่อเมือกมันออกมาเคลือบกระเพาะของเรา ร่างกายเราก็ดูดซึมน้ำตาลได้น้อยลง เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ ถ้าเรากินผักเข้าไปเนี่ยนะคะย่อยไปสักพักหนึ่งเนี่ย แล้วมันไม่จะเยื่อเมือกมา มา มาคุมามาบุในลำในลำไส้นะของเรา แล้วเราจะดูดซึม ได้ดูดซึมน้ำตาลได้น้อยลง มันก็จะอ้วนน้อยอยู่แล้ว อืม นะคะ แล้วเราก็ เรากินผักเข้าไปแล้วใช่ไหมคะเราค่อยๆค่อยๆกินผัก แล้วเราจึงไปกิน ปลา แล้วกินไข่ อืม คุณตุ๊ก ขอบคุณมากเลยค่ะ คุณตุ๊กขอบคุณมากเลย ที่มาชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ถ้าจะกรุณาพี่จุ๋มก็อย่าลืมกดคอมเมนต์ไว้หน่อยนะคะ เรากินผักแล้วเราจึงไปกิน ปลาตัวเล็ก เมื่อวานจำได้ไหมฮะ บอกกินไปแล้วหนึ่ง หนึ่งจาน แล้วก็เก็บใส่กระ กระปุกไว้ จะได้มากินอีกนะคะ แล้วอันเนี้ย เราค่อยๆกินทีหลัง โอเคค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยนะ เวลากินเจเนี่ยก่อนที่จะกินเจนะคะเคยคิดว่าจะต้องกลับไปคิดถึงหมูกรอบ อืม ไม่เลย นี่ค่ะ วันนี้ ทำ sourdough นะคะ ไอตัวเนี้ยนะคะ จะไปช่วยหลอดเลือดของพี่นะฮะนี่คือ sourdough ที่มีการหมักแบคทีเรีย อืม ไอแบคทีเรียตัวเนี้ย มันจะไปช่วยซ่อมหลอดเลือด แล้วมันจะไปบอกให้สมองสั่งหลั่งฮอร์โมนความสุขออกซิโทซิน พี่จุ๋มก็เลยกินไอ้นี่ได้อย่างมีความสุข นะฮะ มันมีรสเปรี้ยวนิดๆ เมื่อใส่พาร์เมซานเข้าไปนะฮะ เห็นไหมฮะเห็นขาวๆไหมเดี๋ยว พาร์เมซานใส่ไม่เยอะนะคะใส่นิดเดียว ใส่แค่เป็น รสชาติโอ้โหเนี่ยอร่อยนี่กรอบ อืม ได้ยินไหม sourdough เนี่ยแล้วก็โรย น้ำมันมะกอกอย่างดีนะฮะ แล้วก็เปิดเตาอุ่นๆแค่อุ่นๆนะ อุ่นๆช้าๆแล้วมันจะกรอบเหมือนหมูกรอบเลย แล้วรสมันจะมีรสเหมือนชีสเล็กน้อย แล้วมันจะไม่อ้วน <laughs> เชื่อเถอะค่ะว่าแบคทีเรียในกัตของเราเนี่ยมันจะเป็นตัวบอก จะทำให้เราลดน้ำหนักหรือไม่ จะช่วยเผาผลาญไขมันหรือไม่ เราต้องบำรุง แบคทีเรียในกัตของเราค่ะ พี่จุ๋มจะกินให้ดูว่า หลอดเลือดของพี่เดิน ดีขึ้น จาก ขอบคุณมากค่ะนะคะสำหรับผู้เข้าชม น้องตุ๊ก มามณีน้อย น้องตุ๊กมณีน้อยนะคะมณีน้อยชื่อดีดีนามสกุลดีมาก เนี่ยค่ะ จะอร่อยแบบหมูกรอบเลย นะฮะรสของพาร์มาซอนจะอยู่ในนี้แหละ ใน sourdough และ แบคทีเรียที่พี่กินเข้าไปเนี่ย ใน sourdough แล้วก็ในพาร์มาซานนะฮะ จะ ไปช่วยหลอดเลือดแข็งให้แข็งแรง แล้วมันอร่อยด้วยนะ ไม่ได้ยินเสียงไหมคะ แล้วไม่ต้องกลัว ไม่มีไขมัน <laughs> ชีสนี่มันก็ไม่ใช่นมนะ ชีสนี่คือการหมักนม ที่พาร์มาซอนเนี่ยเขาหมักประมาณ สองสามปี นะฮะกว่าจะได้ แบคทีเรียตัวดีมาเนี่ย คนอิตาลีเนี่ยเขารู้ว่าควรจะกินอะไร นะคะ เราก็กินผัก นี่ผัดผักกะหล่ำปี กับถั่ว อือฮึ อือฮึ แล้ว แครอท นะคะ แครอทเมื่อไปเจอกับซาลซ่าจะมี มะนาวมะนาวในซาลซ่า ตัวนี้จะไปช่วยขยายหลอดเลือด นะคะ เนี่ยค่ะมะเขือเทศซาลซ่า แล้วก็มีผักชีมีหอมแดง นะฮะแล้วก็มีมะเขือเทศสับสับสับ อืม ใส่พริก มันเป็นซอสพริกอะค่ะคล้ายๆโทบาสโกอ่ะแต่ไม่ใช่โทบาสโก อือหือ ลูกสาวกินแล้วติดใจลูกสาวกินแล้วเดี๋ยวแอบมากินอีกละ เดี๋ยวก็พอลงมาเดี๋ยวก็มากินแล้วเพราะมันเผ็ด <laughs> พริกนี่ก็ช่วยเผาไขมันนะคะ สังเกตไหมว่าเรากินพริกเยอะๆเนี่ยเหงื่อเราจะแตกเหงื่อที่เหงื่อแตกก็เพราะว่าร่างกายเผาผลาญไขมันนะกลายเป็นพลังงานและน้ำน้ำก็คือเหงื่อ นะคะ อืม แล้วข้าวที่เรากินเนี่ย อืม อร่อยมากข้าวเหนียว ข้าวเหนียวปน อันนี้กำลังจะกินไข่ดาวแล้วค่ะ โอ้โห ไข่ดาวกับสาวซ่านี่สุดยอดเลย เราเรากินอาหาร บำรุงสุขภาพเนี่ย ไม่จำเป็นต้อง โอ้โห อดอยากโหยหาไม่ใช่เลย นี่กินแบบ นี่ไข่ ไข่ดาวนะคะ ไข่ ไข่ ไข่แดงนะคะ อืม อร่อย นะคะ แครอทเนี่ยเวลากินเข้าไปปนกับน้ำมะนาวมันต้องกินคู่กัน มันจะ ไปทำให้เส้นเลือดเราขยายตัว นะคะ เวลาเรากินน่ะ เราก็ ดูว่าเราควรกินอะไรกับอะไร มะละกอนี่ก็บำรุงสายตาค่ะ อืม แล้วก็มีอรสมีวิตามินซีเยอะมาก พี่จุ๋มเน้นนะคะ คนที่ชอบกินก้อยดิบ ต้องกิน เมล็ด มะละกอ เพราะเมล็ดมะละกอมีสารอัลคาลอยด์ ซึ่งไปจัดการกับพยาธิและไข่ของมันค่ะ เรากินเม็ดมะละกอเข้าไปเพื่อสุขภาพของเรา พยาธิจะไปกินก็เป็นเรื่องพยาธิ <laughs> เราไม่ได้บังคับพยาธิให้กินนะ แต่เรากินเพื่อสุขภาพของเราค่ะ นะคะ อืม โอ้โห แซ่บ อาหารของพี่จุ๋มเนี่ยไม่ใช่อาหารแบบ กินแล้วน่าเบื่อนะ แซ่บค่ะซาลซ่ากับไข่ดาว อือหือ กินเหมือนยำไข่ดาวอะ นะคะ กินเหมือนยำไข่ดาว อย่าลืมบอกผู้เฒ่าผู้แก่นะคะให้กินผัดผัก ผัดกะหล่ำผัดผักกะหล่ำ ใส่ถั่วใส่ แครอท นะคะ ช่วยสายตา ช่วยหลอดเลือด อืม อร่อยค่ะ อร่อย แล้วกินปลาตัวเล็ก นะคะมีแคลเซียม แคลเซียมจากปลาเนี่ย ดูดซึมไม่ได้ ถ้าไม่มีแมกนีเซียม แมกนีเซียมอยู่ที่ไหน แมกนีเซียมอยู่ในผัก ผักสีเขียว นั่นก็คือถั่ว นะฮะ ถั่ว ถั่วนี่แหละ จะไปช่วยลดน้ำหนัก อืม นะฮะเราก็กินนี่ทีหลัง กินน้อยๆอย่ากินเยอะ แต่ไม่เป็นไร เรามีพระเอกคือผักช่วยเรานะ ผักจะไป ย่อยแล้วเป็นส่งสารจะไปกระตุ้นผักเนี่ยจะไปกระตุ้นให้ กระเพาะส่ง น้ำเมือกมาเคลือบ กระเพาะ ลำไส้ มันก็ไม่ไม่มีการเขาเรียกอะไร leaky gut เคยได้ยินไหมคะ โรคซึ่ง ผนังลำไส้ถูก ถูก ถูกถูกพวก แบคทีเรียอะไรเข้ามานะฮะ เข้ามาในกระเพาะลำไส้อะ หรือว่ากระเพาะลำไส้ ลีกเข้าไปในกระแสเลือด พวกแบคทีเรียตัวไม่ดีก็เข้าไปในร่างกาย เข้าไปในกระแสเลือด ก็ทำให้ ไม่สบาย นะคะพอเรามี เราอย่างเราจำเป็นจะต้องกินผัดผักค่ะ ผักต้มจิ้มน้ำพริก อือฮึ เคยคิดค่ะ ว่า กินนิดเดียวค่ะ เคยคิดว่า จะกลับไปอยากเห็นเขากิน ก็อะไร ผัด คะน้าหมูกรอบอะไรเนี่ยเคยคิดว่า อยากนะฮะ แต่ว่า จริงๆแล้วอิ่มค่ะ เนี่ยค่ะ เรามีลาบเนื้อเจ อืม รสชาติเหมือน มันก็แปลกนะคะเจในรสชาติเหมือนลาบหมูอะ รสชาติเหมือนลาบหมูที่ที่จะเป็นเห็นเลย ขอให้ใส่ผักใส่หอมแดงใส่ผักชีใส่ต้นหอม ให้ถึงถึง คุณเอ้ย เนื้อหมูอ่ะไม่คิดถึงอีกเลยนะคะ เราทำลาบอย่างเงี้ยอือหือ อร่อยสะอร่อยสะใจ นะคะอร่อยสะใจเรียกอร่อยสะใจ ไม่คิดถึงแล้วค่ะเนื้อ เนื้อกินแล้วไม่สบาย พี่จุ๋มกินเนื้อแล้วไม่สบาย แต่เวลาเราเห็นคนอื่นเขากินเราก็ไม่ต้องไปบอกเขาว่า ไม่ดีไม่ดีเพราะว่า แต่ละคนไม่เหมือนกัน นะคะ พี่ไม่ได้โฆษณาให้ทุกคนมาหันมากินแบบพี่ แต่ประสบประสบการณ์ของพี่เนี่ย พี่กินไม่ได้ กินแล้วไม่สบาย กินแล้วถ้าเจ็บตัวทุกทีเลย อืม เพราะเราอายุเยอะนะคะ เราเป็นโรคต่างๆนานา ซึ่งคนอื่นเขาไม่ได้เป็นหรอกใช่ไหม คนอื่นเขาไม่ได้เป็นเขาก็กินไปตามสบาย นะคะ แต่ให้รู้ไว้เถอะ ที่เป็นโรคหลอดเลือด แล้วเป็น โรคหลอดเลือดตีบ ระยะขั้นแรกที่มันเตือนด้วยการ ไปเดินแล้วมันเจ็บกล้ามเนื้อเดินไกลไม่ได้ เจ็บขาเจ็บขา เราก็แปลกใจมากเลยมาเดินไม่ได้ ขาบวมมั่งอะไรมั่ง นะฮะ แต่ต่อไปนี้ สบายใจได้แล้ว เพราะเมื่อ เสาร์อาทิตย์ วันอะไรวันเสาร์พี่คิดว่าวันเสาร์วันเสาร์ ไปเดินเดินได้สี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงนะ ก็แสดงว่าเราใช้ได้เพราะฉะนั้นเราออกกำลังกายได้ละ นะคะ คุณหมอที่นี่ดูแลอย่างดี มันเป็น หน้าที่ของเรานะคะที่จะต้องดูแลบำรุงรักษาตัวเองให้ดี ให้มีสุขภาพแข็งแรงอายุขัยยืนยาว เราจะบอกอืมกินไปเถอะ กินไปเถอะเดี๋ยวก็ไปกินยาอืมทำอย่างนั้นไม่ได้นะคะ ทำอย่างนั้นนะตายเร็วเลยยาก็เอาไม่อยู่ บอกให้ฟังนะว่ายาก็เอาไม่อยู่ เพราะฉะนั้น อาหารคือยารักษาโรค นะคะ การออกกำลังกายเนี่ย ไม่ว่าจะ พี่จุ๋มทำอย่างนี้ แค่เขย่งขาเนี่ย แค่เขย่งขาจับโต๊ะแล้วนะฮะ เขย่งขาอย่างเงี้ย เขย่งแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็ลง เขย่งขาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็ลง ทำ Facebook โพสต์ไปก็ยืนเขย่งขาไปนะคะ เนี่ยขาเราจะแข็งแรงแล้วเราจะทำจะทำให้เราเนี่ย สามารถเดิน ได้ไกลๆนะคะ แล้วนี่ก็ ซาวโด กับพาร์เมซาน เราเอา เราตัด ขนมปังเนี่ยเป็นชิ้นให้เล็กกว่านี้ก็ได้ นะคะแล้วก็ใส่ไปในกระทะที่ไม่ติด โรยน้ำมันมะกอกนิดหนึ่ง กระทะของเรานี่ แค่อุ่นๆนะฮะ อืม มันกรอบ และรสชาติมันดี ไม่ต้องกินเยอะนะคะ กินแค่ ประทังชีวิตอยู่ได้เพราะเราต้องการลดน้ำหนัก ถ้าเรากินเกิน ปัญหาเรื่องโรคเบาหวานมันก็ไม่หายค่ะ นะคะ อาหารของพี่จุ๋มเนี่ย มื้อเช้าเนี่ย กินไปได้ก็หน่อยเดียวเองนะคะ พี่พี่จะกินหลากหลาย กินหลากหลาย แล้วก็ อร่อย <laughs> รู้จักไหมคะ กินหลากหลายแล้วก็อร่อยอ่ะ คนที่มีอันจะกินเขากินกันอย่างนี้ค่ะ หลากหลายแล้วก็อร่อย ไม่ได้กินแบบ นอนอุตุอะไรเงี้ยนะ กินอาหารดีนะจะไม่ง่วงค่ะ ง่วงนอนนะแสดงว่ากินเยอะเกินไปแล้ว นะคะ เขามีการศึกษานะคะว่า คนอีสานทานข้าวเยอะ มันมีผลต่อการไหลตาย คนที่เป็นไหลตายนอนๆไปเนาะ หัวใจมัน มันกระตุก แล้วมันก็ไม่กลับมาเลย กระตุก แล้วก็เฮือกหายไปเลย นะคะ เพราะฉะนั้น อย่ากินข้าวเยอะ กินผักเยอะๆ จิ้มไปเลย น้ำพริกอะ ผลไม้กินเข้าไปเลย นะคะ แต่ข้าวอย่ากินเยอะ แล้วเรากินไปคุยไปเนี่ย แล้วเราก็อิ่ม <laughs> เราอย่ากิน เราอย่ากินเร็ว พี่จุ๋มเนี่ยเป็นคนกินอาหารเร็วมาตลอดเลยนะ น้องสาวบอก กินช้าๆ เคี้ยวนานๆ นะคะ พี่จุ๋มก็เชื่อเขาแล้วตอนนั้นนะ ค่อยๆกิน ค่อยๆกินแล้วก็ enjoy life อืม นะคะ ค่อยๆกินแล้วก็ enjoy life ค่ะ พี่ก็ไม่เคยคิดว่า กินไอ้ซาวโดเนี่ย แล้วได้ยินเสียงมั้ยมันจะอร่อยเหมือนก็กินหมูกรอบ <laughs> ใครเคยกินชีสมั่ง พี่จุ๋มนี่เมื่อก่อนนี่กินชีสเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยนะ คือกินไม่พอดีอ่ะ กินเกิน มันเลยต้องมาใช้นี่ตอนนี้ <laughs> แต่ก็ พอสมควรแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ผักก็กำลังจะหมดนะคะ ไข่ดาวก็จะหมดแล้ว ลาบเลิกก็กินแค่คำสองคำ ไม่ได้กิน เยอะแยะอะไรนะคะ ไข่นี่ ไข่นี่มีวิตามิน เค ทู นะคะ เดี๋ยวไปตากแดด ในสวน นะคะ อร่อยแล้วค่ะ พอดี พี่จุ๋มเคยทานอาหารแบบ กินมากเกินไปอ่ะ อึดอัดนะ อึดอัด อึดอัดแล้วไม่สบาย ว่าอาหารไม่อร่อยด้วย ฟังนะคะ อาหารไม่อร่อย เพราะมันกินเยอะเกินไป เพราะฉะนั้น ก็เอาพอดี กินแค่ หลวงพ่อทัตตชัย หลวงพ่อทัตตชีโวท่านสอนว่า กินแค่อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะอิ่มก็ดื่มน้ำเข้าไปหนึ่งแก้ว ก็จบ นะคะที่อิ่มแล้วค่ะ กินแล้วเราก็จะไปกินยา ดูใบหน้าสดใสไหมฮะนะคะ ข้าวนี่ ดูสิหุงข้าวมาตั้งเยอะ กินไปหน่อยเดียวกินแค่คำสองคำเอง อิ่มค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม เวลาเรากิน ผักเข้าไปก่อน เรากินถั่วเข้าไปแล้วเนี่ยมันน้ำย่อยมันออกมาแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็กิน ผักตามไป พอผักตามไปเนี่ย ผักกับไข่เนี่ยเข้าไปเนี่ย นะคะข้าวเข้าทีหลัง ผักกับไข่เข้าไปเนี่ย มันจะไปทำให้สมองเราเนี่ยหลั่งสารทำให้เราอิ่ม นะถ้ากินตามขั้นตอนเนี้ยผอมแน่ๆก็เห็นไหมว่าพี่จุ๋มกินไม่ลงแล้วอ่ะกินไม่ลงจริงๆนะ ของอร่อยอ่ะแต่พี่กินไม่ลงแล้วอ่ะมันอิ่มอ่ะสารฮอร์โมน ที่เข้าที่หลั่งจากกระเพาะของเราเนี่ย เข้าไปบอกสมองบอกว่าอิ่มแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นก็ไปเดี๋ยวไปช้อปปิ้งไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆนะคะ เตรียมไปงานกฐินนะคะเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วนี่น้องเขาชวนไปงานสงกรานต์พี่ก็ ลืมแต่งตัวเข้าใจไหมคะปีนี้ก็จะไปหาชุดอะไรสวยๆเผื่อเราจะไปวัดนะคะ พี่จุ๋มปกติไม่ค่อยแต่งตัวดูดิ ใส่ทีเชิ้ตอะไรง่ายๆเป็นคนชอบทำสวน แต่ปีนี้จะเอาใหม่ จะไปเดินหาชุดสวยๆคือไปเดินน่ะเข้าใจไหมคะไปเดินไปหาชุดสวยๆเอาไว้ใส่ไปวัดนะคะจะได้ออกมา งดงาม ยังไงก็ฝาก แชร์ให้พ่อแม่พี่น้องที่สุขภาพไม่ดีนะพี่จุ๋มนี่ทำ กินอาหารเป็นยานี่อันนี้ episode ที่ยี่สิบ ยี่สิบหนึ่งแล้วนะคะ ไม่เคยคิดเลยว่าจะทำรายการอาหารเนี่ยออกมาได้ยาวขนาดนี้เพราะพี่ทำมาตั้งแต่พี่เดินไม่ได้อะเข้าใจไหม ทำทำเรื่องการกินอาหารเป็นยาตั้งแต่พี่เดินไม่ได้เท้าดำปีนะนั่นน่ะมันถ้าถ้ามันดำต่อไปขาก็จะเป็นแกงกะรีจะต้องถูกตัดอ่ะเข้าใจไหมคะติดเชื้อ แต่ทีนี้ขาก็ดีขึ้นเดินได้ จากครั้งแรกก็แค่สองไมล์ พอหมอรู้ว่าขาพี่เป็นเขาเรียกอะไร heart attack ของขา คือกล้ามเนื้อมันมันบีบแบบนี้ค่ะ มันเดินไม่ได้เลยนะหมอก็เลยให้ยาแอสไพริน ให้ยา beta blocker มากินพี่จุ๋มเดินได้สี่ชั่วโมง โอ้ดีใจค่ะอย่าลืมฝากให้ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะพ่อแม่พี่น้องที่เรารักเคารพให้ท่านหัดทานอาหารแบบนี้ค่ะอย่าลืม ทวนอีกครั้งกินอันนี้ค่ะพิสตาชิโอเช้ามา ดึกหลังจากดื่มน้ำสองแก้วนะคะตื่นนอนมาดื่มน้ำสองแก้วแล้วเราจะไปห้องน้ำทันทีเลย กินถั่วพิสตาชิโอไปหนึ่งกรัม กำน้อยๆเนี่ยหนึ่งกรัม มันจะไปเรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อยเสร็จมากินผัดผัก หรือผักต้มจิ้มน้ำพริก แล้วเสร็จแล้วมากินอาหารที่เป็นโปรตีนเช่นไข่ดาว หรือปลาตัวเล็ก เนี่ยนะพี่จุ๋มควรจะปกตินะพี่จะสวาปามไอ้ไอ้ปลาหวานๆอร่อยๆเนี่ยมันจะมันจะไม่เหลือ <laughs> แต่พี่กินไม่ลงแล้วอ่ะมันอิ่ม นะฮะแล้วเราก็กิน อาหารที่เป็นโปรตีนจากผัก นี่คือเนื้อเจนะฮะอร่อยฮะเดี๋ยวพี่จะกินอีกเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้รู้สึกอยากก่อนนี่มันฮอร์โมนมันมันหลั่งอ่ะแล้วมันอิ่มอ่ะ เมื่อมันอิ่มมันก็มันก็มีความพอใจมีความสุขอิ่มค่ะอร่อยแล้วเราก็อย่าลืมกิน sourdough กับชีสนะคะ ตัวนี้จะไปทำให้หลอดเลือดแข็งแรง นะคะไปสู้ ให้ให้ความยืดหยุ่นกับหลอดเลือดค่ะไปให้ความยืดหยุ่นต่อหลอดเลือด โอเคค่ะแล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงอายุขัยยืนยาวค่ะสวัสดีค่ะมีความสุขเยอะๆนะคะ